อนุทินเผยนายกเรียกพรรคร่วมถกบ่ายนี้ไม่เกี่ยวการเมืองร้อน อนุทินเผยนายกเรียกพรรคร่วมคุยบ่ายนี้เตรียมอภิปรายงบ หกสิบแปด ยันไม่เกี่ยวสถานการณ์ร้อนการเมืองโต้สื่อถามนำโยงรอยร้าว วันนี้ สิบ มิถุนายน หกสิบเจ็ด นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยว่าในช่วงบ่ายวันนี้ สิบ มิถุนายนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เรียกพรรคร่วมประชุมหารือซึ่งคงจะนัดพรรคร่วมพูดคุยถึงเรื่องการเตรียมตัวอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะเข้าสภากลางเดือนนี้ เพื่อหารือว่าจะมีการอภิปรายกันอย่างไรจะสนับสนุนกันอย่างไรและใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อให้ได้ข้อมูลมากที่สุดโดยยืนยันว่าไม่มีอะไรเมื่อถามว่าเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ใช่หรือไม่ระบุว่าไม่น่าเกี่ยวนะส่วนที่หลายพรรคดูเหมือนจะไม่ลงรอยกันในหลายเรื่องนายอนุทินถึงกับร้องว่าอันแน่พูดนำอีกแล้วถ้าไม่ลงรอยกันจะมานั่งทำงานร่วมกันได้อย่างไร ส่วนที่มีม็อบกัญชาออกมาเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินระบุว่าเป็นเรื่องของผู้ประกอบการและใครจะเปลี่ยนแปลงอะไรคงต้องฟังทุกฝ่ายซึ่งเป็นเรื่องปกติโดยกระทรวงสาธารณสุขจะต้องชี้แจงการรับฟังหลายฝ่ายก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะสัปดาห์ที่แล้วก็มีกลุ่มผู้ต่อต้านมาแล้วสัปดาห์นี้ก็เป็นผู้สนับสนุนซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็จะได้ข้อมูลอย่างครบถ้วนทั้งสองฝ่ายและจะต้องไปฟังนักวิชาการแพทย์แผนไทยแพทย์แผนทางเลือกและแพทย์แผนปัจจุบันช่วยกันพิจารณาส่วนถึงเวลาที่นายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นคนลงมาพูดคุยเองหรือไม่นายอนุทินระบุว่าตรงนี้เป็นเรื่องของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส.โดยจะไปแทรกแซงไม่ได้เป็นมติของปปส.ซึ่งรัฐบาลให้นโยบายได้แต่ต้องฟังเหตุผลประกอบด้วยส่วนที่มีกระแสข่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขจะควบคุมเฉพาะช่อดอกอย่างเดียวนายอนุทินกล่าวว่าขอให้ไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปัจจุบันคนปัจจุบันเองเป็นอดีต อนุทินไม่ได้ยินทักษิณพูดถึงคนในป่ารู้แค่ไปงานบวชอนุทินบอกไม่ได้ฟังทักษิณพูดถึงคนในป่ารู้แค่ว่าไปงานบวชลูกพรรคเพื่อไทยที่รู้จักกันมาก่อนบอกจัดงานใหญ่เป็นประเพณีคนปทุมนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรออกมาเคลื่อนไหวไปงานบวชลูกชายนายกเบี้ยวว่าท่านไปงานลูกพรรคเพื่อไทยยอที่รู้จักกันมาก่อนคุณพ่อของนาคก็เคยเป็นสสถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วตนก็ไปงานลูกกำนันนภธรมันเป็นประเพณีของจังหวัดปทุมธานีเวลาเขามีงานบวชงานแต่งก็จะจัดแบบยิ่งใหญ่ เมื่อถามว่ามีการให้สัมภาษณ์พาดพิงไปถึงคนในป่านายอนุทินกล่าวว่าตนไม่ได้ยินตรงนี้พอดีเมื่อวานตอนอยู่บุรีรัมย์ไปงานเผาศพแม่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและไปตรวจสอบตรวจงานโอทบตอนเย็นจึงไม่ได้ดูทราบเพียงว่าท่านทักษิณไปปทุมธานีเมื่อเย็นวันเสาร์เพราะช่วงบ่ายวันเสาร์ตนได้ไปจับยาเสพติดที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีพอดีผู้สื่อข่าวนี่แหละบอกว่าให้อยู่ต่องานบวชหรือไม่ตนถึงรู้